สวัสดีเพื่อนๆทุกคน เมื่อวานได้ฟังคณะวิทยากร มาพูดเกี่ยวกับ จะปฏิรูปตำรวจ <laughs> ก็ขอแสดงความคิดเห็นสั้นๆสักนิดหนึ่งนะ ความจริงแล้วเนี่ยมันเป้าหมายจริงๆมันแก้ไม่ยากหรอก แก้อยู่สองสามเรื่องนั้นเอง หนึ่ง ให้คิดว่า สภาพของตำรวจและก็ภารกิจและก็ประชาชน สามส่วนที่เกี่ยวข้องกันเนี่ย มันต้อง ประสานเอ้ยมันต้องทำกันยังไง เอาหันมาดูตัวตำรวจเราเนี่ยเปรียบเหมือนอย่างเงี้ย เราเปรียบเหมือนนักมวยนะ นักมวยที่เราไปชกกันเนี่ย ประชาชนก็เปรียบเสมือนโอ้นักมวยที่มีฝีมือร้ายกาจ ระดับโลก แต่ตัวตำรวจจะขึ้นไปต่อยกับนักมวยตรงเนี้ยเป็นนักมวยเนี่ย ต้องมีความสภาพพร้อมไหมล่ะ มีฝีมือยังไงสุขภาพร่างกายจิตใจยังไง เดี๋ยวนี้นอกจากสภาพตำรวจไม่พร้อมแล้วยังถูกล็อกด้วยกติกาอีกนะ คือออกระเบียบต่างๆมาล็อกตำรวจอีก ไม่ให้ออก ออกได้แต่หมัดอย่างเดียวเท้าเข่าศอกถีบเธอเตะจับตีเข่าไม่ได้เลย นั่นก็เปรียบมันออกระเบียบต่างๆมามัดมัดมือมัดตีนตำรวจอะ แล้วจะไปชกสู้เขาได้ไง นอกจากนี้พี่เลี้ยงหรือหัวหน้าค่ายยังคอยจวก <laughs> คอยด่าไม่ให้กำลังใจนักมวยอีก มันก็ไปไม่รอดนักมวยเรา หรือจะไปเปรียบเหมือนม้าแข่ง จะต้องการม้าฝีเท้าจัดแต่ม้าเลี้ยงไม่ดีไม่มีฝึกซ้อมเลยเอาม้า ผอมแห้งม้าป่วยมันจะไปวิ่งแข่งเขาได้ยังไง ก็เหมือนตำรวจต่างๆเนี้ย หรือจะเปรียบเป็นช้างแหมจะออกศึกแต่ช้างหมดสภาพเอาไปออกศึกได้ยังไงม้าช้างป่วยไม่ไม่ได้ดูแลสุขภาพเลยม้าจะอยู่อย่างช้างจะอยู่ยังไง เนี่ยอย่างเงี้ยการเปรียบหรือว่าจะเปรียบเป็นรถบรรทุกอะไร รถบรรทุกหนัก ภารกิจหนักเต็มแอ้เลยแต่จะให้วิ่งเร็ว มันจะไปวิ่งเร็วได้ยังไง เออมันไปไม่รอดอยู่แล้วอันนี้ก็อยากสรุปให้ฟังว่า ไม่ต้องมากหรอกตำรวจก็พัฒนาตัวเองอยู่แล้วเดี๋ยวนี้ แต่ว่าเรามาช่วยดูแลได้สวัสดิการได้การเป้าหมายการเป็นนะเป็นการทำงานหรือคนเป็นนายอ่ะมาคอยไปให้กำลังใจตำรวจหน่อย มึงให้ภารกิจยังไงเป็นขวัญกำลังใจมีจิตวิทยาในการดูแลคนหน่อยมีภาวะผู้นำหน่อยไม่ใช่คอยสับคอยโขกคอยด่าคอยว่าทุกวันทุกวัน ในสภาพที่มันไม่มีความพร้อมจะสู้ได้เลยอ่ะ ถ้าลองเปรียบเทียบตรงนี้นะ การสู้กันไม่ว่าการเหมือนการต่อยมวยนักมวยเราเป็นยังไงออกช้างศึกเราเป็นยังไงรถบรรทุกเราเป็นยังไงสภาพของเราเป็นยังไงเนี่ย มันมันสู้กันไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวนี้ มันเราไปเน้นเออเดี๋ยวนี้เออเอาละ อยากเน้นเรื่อง ใช้พระคุณกับพระเดชตำรวจเดี๋ยวนี้เลยต้องใช้พระคุณอย่างเดียวอ่ะคอยช่วยเหลือบริการอย่างเดียวพอมึงอย่าไปแพ้พระเดชไปจับกุมคุมขังใครเลยเดี๋ยวมันก็ถูกฟ้องถูกแล้วก็ไม่สู้เขาไม่ได้อีกด้วย เอ่อตอนนี้ก็ อย่าไปเน้นพูดนู่นพูดนี่กันเยอะแยะมันทำไม่ได้หรอก เอายังไงฟิตซ้อมตัวเราตำรวจเราให้มันมีความพร้อม ทั้งร่างกายจิตใจสวัสดิการความเป็นอยู่เครื่องไม้เครื่องมือพร้อม ตำรวจมันมีมันเก่งอยู่แล้วมันมีความพร้อมอยู่แล้วที่มันทำไม่ได้เพราะว่าข้อจำกัดตรงนี้แหละ ไอ้มัดมือมัดตีนมันหมดแล้วก็ไม่สนับสนุนอีกด้วยแล้วจะไปใช้ใช้งานหนักมันจะไปรอดยังไง <laughs> อ่า ลองฟังดูลองเอาลองไปคิดดูนะสรุปดูเนี่ยพูดฟังง่ายๆเนี่ยนะ โอเค